สนับสนุนโดย ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก LH Bank
กลับมาติดตามกันต่อนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจกันนะคะก็คือตลาดโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนนะคะเรื่องนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก่อนที่เราจะต่อสายไปยังผู้ที่จะตอบเรื่องนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญนะคะให้คุณบรรชัยเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
วันนี้รายการเศรษฐกิจ Insight ชวนคุณผู้ชมมาดูแนวทางการลงทุนในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรท่ามกลางความผันผวนของตลาดการลงทุนแบบนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานในที่นี้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินทางด่วนถนนสัมปทานต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามมันจะต้องเติบโตพร้อมกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้หวือหวามากนักแต่วันนี้ตัวเลขการลงทุนก็มีจุดมีช่องให้สามารถเข้าไปทำกำไรรวมถึงว่าเก็บไว้ในพอร์ตได้เช่นเดียวกันก่อนจะไปต่อสายพูดคุยกับ LH Bank Advisory นะครับดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับจากกราฟิกแรกนี้ดูสำหรับตัวกราฟแท่งก่อนนะครับถ้าเป็นตัวกราฟแท่งสีฟ้าก็คือข้อมูลณเดือนสิงหาคมแต่ถ้าเป็นในรอบหนึ่งปีจะเป็นกราฟแท่งสีขาวตัวหนึ่งปีก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าผลตอบแทนในแต่ละตลาดการลงทุนเป็นอย่างไร เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หนึ่งปีที่ผ่านมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนที่เป็นตลาดตราสารหนี้หรือว่า Fixed Income หนึ่งปีที่ผ่านมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับแม้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนกับการลงทุนในตลาดหุ้นมากนักแต่มันมีนัยสำคัญแล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับข้อมูล year to date ก็คือต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับส่วนที่มาแรงเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มที่เป็น Airport หรือว่าสนามบินนะครับบวกไปได้ดีสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นๆนะครับฝั่งที่เป็นยุโรปก็บวกไปได้ดี สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเลขเราจะเห็นนะครับว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานมันก็จะล้อไปกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจการขยายตัวทางเศรษฐกิจส่วนนี้มันก็ชะงักงานได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมโดยเฉพาะเศรษฐกิจมหภาคมีปัญหานะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ สิ่งหนึ่งที่รายการเศรษฐกิจ Insight อยากจะหยิบยกก็คือแม้ช่วงที่ตลาดปรับตัวแรงๆนะครับในช่วงที่ผ่านมา เราจะสังเกตเห็นนะครับส่วนที่เป็น global equities หรือว่าส่วนที่เป็นตลาดหุ้นโลกติดลบดึงมา สิบเอ็ด ครั้งแต่กลายเป็นว่าผลตอบแทนของกลุ่มที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเราก็ยังเห็นบวกอยู่นะครับตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงมันจะกว้างซะหน่อยนะครับดังนั้นต้องเลือกตัวลงทุนดีๆครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็จะต้องล้อไปกับนโยบายของแต่ละประเทศทั้งนโยบายการคลังรวมถึงมาตรการในการส่งเสริมเอกชนและการพัฒนาประเทศของเขายังมีพื้นที่อีกเยอะครับทั้งสหรัฐอเมริกาก็จะดันโครงสร้างพื้นฐานกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐสหราชอาณาจักรจะใช้เงิน แปดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง ห้า ปีข้างหน้าก็เยอะที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีครับอย่างยุโรปก็จะใช้เงิน แปดแสนกว่าล้านดอลลาร์เหมือนกันญี่ปุ่นครับลงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลถึง สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็ต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่ออสเตรเลียครับจะใช้เงินกว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐใน สิบ ปีข้างหน้าเพราะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเม็ดเงินขนาดใหญ่มากนะครับมันจะหมายถึงการจัดซื้อจัดจ้างรายได้ที่ต่อเนื่องในระยะยาวด้วยขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับในกราฟิกถัดไปนี้ความเห็นของทางสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Cohen and Steers หรือว่า Principal Asset Management นะครับมองว่าธีมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานยังเป็นธีมที่น่าสนใจมันก็จะเป็นส่วนเสริมให้กับโครงสร้างพื้นฐานของภาคเอกชนนะตอนนี้ที่เขาเข้าไปรับสัมปทานเขาขยายธุรกิจขณะที่ Principal Asset Management นะครับ ควรที่จะลงทุนแต่ว่าจะไปหากำไรหรือว่าลงเป็นหลักมันไม่ง่ายสำหรับชุดความคิดนั้นนะครับเป็นในลักษณะเชิงป้องกันให้กับพอร์ตการลงทุนกระจายความเสี่ยงก็จะเป็นไปได้สำหรับความผันผวนของตลาดณขณะนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมคือข้อมูลที่รายการเศรษฐกิจ Insight หยิบยกมาฝากกันและเดี๋ยวไปต่อสายพูดคุยกับ LH Bank Advisory ดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เอาละค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะและตอนนี้ผู้ที่จะตอบเรานะคะก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณอังคณาสิทธิกรโสมนัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุริยะและคุณมนชัยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเรียนถามอย่างนี้นะคะทางด้านของ LH Bank แนะนำนักลงทุนนะคะในการพิจารณาลงทุนในโครงสร้างตลาดโครงสร้างพื้นฐานหรือเปล่าเพราะว่าเห็นขอบข่ายเนี่ยก็ไปถึงเรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำนะคะโครงการต่างๆรวมถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลด้วยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับกลุ่ม listed infrastructure นะคะ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ลงทุนประเภทหนึ่งเลยค่ะ ที่จัดอยู่ใน asset class นะคะ กลุ่มสินทรัพย์ทางเลือก ซึ่งเอ่อ REIT นะคะ หรือว่า trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดหากนักลงทุนเนี่ยต้องการทำ asset allocation นะคะ ก็ควรที่จะพิจารณา infrastructure เนี่ยไว้เป็นทางเลือกในการลงทุนด้วยค่ะ โดยธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็ถือว่าเป็น mega trend ที่สำคัญค่ะ เพราะว่าครอบคลุมไปถึงธีมรักโลกนะคะ อย่าง Green Economy แล้วก็ Digital Economy ค่ะ ไม่ใช่มีแค่เพียงโครงสร้างพื้นฐานแบบ basic เหมือนในอดีตนะคะ อย่างไฟฟ้าประปา แต่ในปัจจุบันค่ะนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะเราหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องสภาพแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะซึ่งเดิมทีก็มีความกังวลเรื่องดังกล่าวกันอยู่แล้วนะคะอีกทั้งตั้งแต่เรารู้จักกับเจ้าเชื้อโควิดค่ะทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าลักษณะการทำงานปัจจุบันเนี่ยที่เปลี่ยนมาเป็นแบบไฮบริดนะคะไม่ได้เข้าออฟฟิศกันทุกวันอินเทอร์เน็ตเนี่ยจึงกลายมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ดังนั้นค่ะธีม climate change นะคะแล้วก็ digitalization เนี่ยก็เป็นหมวดธุรกิจย่อยของ listed infrastructure ด้วยเช่นกันและในอนาคตจะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะเห็นได้จากนโยบายภาครัฐนะคะของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจหลักอย่างสหรัฐยุโรปอังกฤษญี่ปุ่นรวมถึงจีนต่างกำหนดแผนระยะยาวแล้วก็เพิ่มงบประมาณสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดด้วยเพื่อนำไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ รวมไปถึงนะคะการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลนะคะที่จำเป็นต้องใช้ Data Center ในการจัดเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมากและสำหรับเทรนด์ เอ ไอ นะคะที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เนี่ยยิ่งเป็นตัวเร่งความต้องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับคุณอังคณาครับทีนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมสักหน่อยสิครับว่าการลงทุนในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานจะไปช่วยป้องกันความเสี่ยง และก็มีผลดีกับพอร์ตอย่างไรทำกำไรได้ไหมครับ
ค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะคะว่ากลุ่ม listed infrastructure เนี่ยเปรียบเสมือน asset class ใช่ไหมคะที่เอาไว้จัดพอร์ต ซึ่งมีความคล้ายหุ้นนะคะ แต่ว่ามีความผันผวนที่ต่ำกว่า รวมถึงมีลักษณะเป็น defensive อะค่ะ ก็คือทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจ และภาวะตลาดที่ผันผวน จึงสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนได้ค่ะ โดยถ้าหากมาดูกันที่ค่า correlation นะคะ ซึ่งก็คือค่าความสัมพันธ์ระหว่าง global infrastructure เทียบกับสินทรัพย์ลงทุนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ยู เอส global bond REIT commodity ต่างก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ โดยแปลความหมายได้ว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันค่อนข้างต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของการเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตนะคะ เมื่อเลือกลงทุนในกลุ่ม listed infrastructure เนี่ย ก็ดูมีความน่าสนใจค่ะ เนื่องจากธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานมีรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ โดยส่วนใหญ่จะได้รับสิทธิสัมปทานจากทางภาครัฐ ซึ่งระยะเวลาของสัญญาเนี่ยจะเป็นแบบระยะยาวค่ะ ส่งผลดีต่อบริษัทในกลุ่มนี้ เพราะว่ามีกระแสเงินสดที่ดี แล้วก็มีเสถียรภาพ นั่นก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีศักยภาพที่จะข้ามผ่านช่วงวัฏจักรเศรษฐกิจขาลงได้ด้วย อีกทั้งนะคะยังทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ประเภทปกป้องจากภาวะเงินเฟ้อสูงค่ะ หรือที่เรียกว่า inflation hedge นะคะ เนื่องจากราคาสินค้าหรือบริการเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ ก็คือสามารถที่จะผลักภาระบางส่วนให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานได้ ส่งผลให้บริษัทเนี่ยสามารถรักษาอัตรากำไรได้ต่อเนื่องนะคะ จึงทนทานต่อภาวะเงินเฟ้อสูงได้เป็นอย่างดี โดยสภาวะตลาดการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นะคะ นั่นก็คือ low growth and high inflation นะคะ หรือก็คือเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังค้างสูงอยู่ เป็นสภาวะที่เอื้อต่อการลงทุนในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เนื่องจากทำผลงานได้ดีกว่า global equity เมื่อดูจากข้อมูลในอดีตนะคะ ตามที่ทางรายการได้มีการนำเสนอไปเมื่อตอนช่วงต้นของรายการเลยค่ะ
อืมค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจนะคะ อย่างนี้นักลงทุนค่ะจะมีวิธีในการเลือกลงทุนยังไง ควรจะพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตามที่ บอกไปนะคะว่าการลงทุนกลุ่มกลุ่มนี้นะคะสามารถใช้เป็นตัวช่วยในการจัดพอร์ตท่ามกลางสภาวะตลาดผันผวนได้ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปพิจารณาถึงปัจจัยหรือว่าวิธีการเลือกลงทุนเนี่ยเรามาดูการแบ่งประเภทหมวดย่อยนะคะ ภายในกลุ่มบริษัทโครงสร้างพื้นฐานกันก่อนนะคะ ซึ่งลักษณะของธุรกิจประเภทนี้เนี่ยจะมีลักษณะอยู่สามอย่างก็คือหนึ่ง long life asset ภายใต้สัญญาระยะยาวนะคะสองค่ะ รายรับเชื่อมโยงกับอัตราเงินเฟ้อ และสามกระแสเงินสดมั่นคงและมีการเติบโตสำหรับ listed infrastructure เนี่ยก็คือบริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็การเข้าถึงของนักลงทุนรายย่อย โดยจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มกว้างๆดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ utility ค่ะ จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าประปาก๊าซนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ transportation service ค่ะ จะเป็นพวกสนามบิน ทางด่วน ท่าเรือ กลุ่มที่สาม telecom เสาสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรศัพท์นะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่ม Rails ค่ะ หรือว่าระบบขนส่งทางราง ในมุมมองของทาง LH Bank Advisory นะคะสำหรับปัจจัยพิจารณาในการเลือกลงทุน listed infrastructure ค่ะ ก็คงไม่ได้แตกต่างจากหุ้นมากนักนะคะ ที่ต้องดูในเรื่องของผลประกอบการบริษัท การเติบโตของกำไรนะคะ แล้วก็ความสามารถในการแข่งขันเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่ว่าสิ่งที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมค่ะ ก็คือประเภทของหมวดธุรกิจย่อย เพราะว่าในแต่ละช่วงของวัฏจักรเศรษฐกิจอะค่ะจะส่งผลบวกมากน้อยเนี่ยในแต่ละกลุ่มแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สถานการณ์ post covid recovery เนี่ยช่วงเริ่มต้นเปิดเมืองใหม่ๆอะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากมีการล็อกดาวน์กันมาเป็นเวลานาน ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความอัดอั้นนะคะ แล้วก็อยากจะออกไปท่องเที่ยวกัน ดังนั้นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์โดยตรงเลยนะคะ ก็จะเป็นสนามบินทางด่วนที่กลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ก็มีความอ่อนไหวมากต่อภาวะเศรษฐกิจเช่นกันนะคะสำหรับกลุ่มนี้ หรือว่าถ้าย้อนเวลากลับไปนะคะ ในช่วงที่เกิดการระบาดเนี่ย คนก็ต้องทำงานและใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านนะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายมาเป็นปัจจัยที่ห้าที่ขาดไม่ได้เลย กลุ่มพวกระบบโทรคมนาคม Data Center เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์นะคะ เป็นต้น
ค่ะ
ดังนั้นค่ะ วิธีเลือกลงทุนนะคะ ควรต้องพิจารณาประเภทของกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ สำหรับจังหวะการเข้าลงทุนในกลุ่มนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่วัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยเป็นขาลงค่ะ เพราะว่าถ้าหากเศรษฐกิจดีเนี่ยสินทรัพย์ลงทุนประเภทหุ้นเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่า สำหรับกลุ่ม Infrastructure เนี่ยสามารถจำกัดความเสี่ยงขาลงได้ด้วยนะคะ ในช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลง อีกทั้งยังสามารถสร้างผลตอบแทนโดยรวมที่ดีค่ะ แล้วก็มีความผันผวนต่ำ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ควรพิจารณาไว้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่างกรณีถ้าเกิดภัยธรรมชาตินะคะจนทำให้เกิดการหยุดชะงักในการดำเนินงาน อย่างเช่นพวกโรงกลั่นน้ำมันนะคะ ต้องหยุด operate เวลาเกิดพายุเข้านะคะ รวมไปจนถึงความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบ แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ค่ะ สินทรัพย์ประเภทนี้นะคะ ถึงแม้จะมีความคล้ายหุ้น แต่มีสภาพคล่องที่ต่ำกว่า ดังนั้น นักลงทุนควรถือลงทุนในพอร์ตไม่เกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์เรื่องกระจายการการกระจายความเสี่ยงนะคะ แต่ต้องไม่กระจุกตัวมากจนเกินไปด้วยค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณอังคณานะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณอังคณาจาก LH Bank Advisory นะครับบอกถึงโอกาสสำหรับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานน่าคิดเหมือนกันสำหรับเศรษฐกิจณขณะนี้นะครับก็คือเศรษฐกิจเติบโตต่ำเงินเฟ้อสูงโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด่วนสนามบินรวมไปถึงโทรคมนาคมที่เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตดูดีทีเดียวแต่ว่าลงทุนเก็บไว้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอแล้วก็ดูตัวที่เหมาะสมมีรายได้ต่อเนื่องด้วยนะครับตอนนี้นอกจากข้อมูลทางด้านการลงทุนครับมีสินเชื่อ Happy Cash มาบอกต่อคุณผู้ชมครับ LH Bank ยกระดับบริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคล Happy Cash ขยายฐานกลุ่มลูกค้ารายย่อยชูจุดเด่นสมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู ยืมง่ายยืมได้ไม่ต้องยืมเพื่อนตอบโจทย์ช่วยให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วเป็นไปได้ทุกการใช้จ่ายไม่ต้องไปที่สาขานะครับโดยดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนกู้ง่ายอนุมัติไวภายใน หนึ่ง วันทำการเท่านั้นครับวงเงินกู้ ห้า เท่าสูงสุด หนึ่งจุดห้า ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกผ่อนสบายนานถึง หกสิบ เดือนไม่ต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันพร้อมรับเงินฝากพร้อมรับเงินกู้นะครับผ่านบัญชีเงินฝากบนแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขครับเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู ได้ที่ App Store และก็ Play Store ครับหรือว่าสมัครสินเชื่อผ่านช่องทางเว็บไซต์ของธนาคารหรือทุกสาขาของธนาคารสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข่าวดีกันหน่อยนะคะเพราะว่าผู้แทนทางการค้าบอกว่าทางนิวซีแลนด์สนใจมาลงทุนเพิ่มเติมใน อี อี ซี ค่ะ
พบกับดิฉันแพรววันวณิชพัฒสอนธนาพิชัยในรายการ อี อี ซี Focus